สวัสดีทุกคนนะครับ ชัดจ้าโอเคเสียงชัดเสียงชัด สวัสดีครับ โอ้ยวางผิดทาง ชึบ <coughs> ไร อ้อยแห่งเช้า เพราะเจ้าไม่อยู่ <coughs> พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่น หอมฟุ้งลืมบ้านทุ่งหญ้าคา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่ม ไรอ้อยคงน้อยนักหนา คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตาอ้อยแห้งคา อ้อมแขนคอยแฟนกลับมา ขอบคุณทุกคนครับ นานๆที่จะมาไลฟ์ ทำไมหลังๆมานุกก็ไลฟ์อยู่นะ ทำไมมันไม่เปิดสักที ทำไมไม่เปิดการมองเห็นสักที มันเป็นย้อนยังเนี่ยพี่น้องบอกเลยนะ ดีนะเนี่ยไอไปทำหน้ามาดีนะ TikTok ช่วยชีวิตไว้เนี่ย <coughs> โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวบ้านใดนั่งอยู่ใต้โฮม ได้ยินเล่าจมมาอยากแต่งงาน ไออยากสิถามมีแฟนแล้วบ่ ง้อเจ้าสาวเดี๋ยวจัดให้ครับ จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน <coughs> มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มาพบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก จำลามาหางานทำ อาบเหงื่อ ต่างน้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ตาม เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงและเงินเช้าค่ำ แต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่พอ หมด แรงอ่อนล้านี่ละนะ คนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ ตรงงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ ละครชีวิตครับผม มันเสียงเพลงดังเกินไปไหมหรือว่าเสียงร้องดังเกินไปไหมหรือว่ายังไงครับทุกคน คอมเมนต์มาหน่อยสิเพราะว่าเอาไมค์มาติดไว้ตรงนี้ไงกลัวเสียงร้องมันจะแรงเกินไป วันนี้คุณหมอชมด้วยแหละ คุณหมอบอกว่ารักษาหน้าดีขึ้นนะรักษาหน้าเป็นแล้วคุณหมอว่าอย่างนี้ พอดี ขอบคุณครับ อร่อยมาก ขอบคุณแม่กฐินนะครับ ขอบคุณพี่แอนพีนะครับ ขอบ <coughs> คุณทุกคนเลย ไม่ค่อยได้ไลฟ์ TikTok สักที ไม่น่ารัก TikTok ทุกวันนี้ไม่น่ารักเลย คือมันจะปิดการมองเห็นทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะว่าไหม น่าใสมาก มันเป็นเพราะฟิลเตอร์ของ TikTok อยากจะบอก อย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะ เวลาถ้าเขาไลฟ์สดน่ะ อย่าไปเชื่อใครง่ายๆเพราะว่าเนี่ยคือดูจากลักษณะตรงนี้เลยครับหูปาวันขอบคุณพี่บีครับ ขอบคุณพี่บีนะครับไปเที่ยวมาด้วยกันด้วย ดูจากนุกดิอันนี้นุกไปทำหน้ามานะเนี่ย อันนี้คือจริงๆมันเป็นรอยเยอะกว่านี้แต่ว่ามันมีฟิลเตอร์ เวลาถ้าคนอื่นเขาไลฟ์สด อย่าไปดูแค่ภาพลักษณ์นะ คือเราต้องดูดีๆเพราะว่า ฟิลเตอร์มันช่วยกลบหมด อันนี้ไม่อายเลยเพราะนุกเป็นสิวนุกก็รักษาหน้าอยู่แต่ว่า ดีใจ